สวัสดีครับท่านผู้ชม สรุปรายงานสถานการณ์รอบแนวชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ 10 สิงหาคม 2568 ในพื้นที่ปอยเปตถึงตาเมือนธม ซึ่งเป็นแนวเกาะติดชายแดนไทยฝั่งอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ สำนักข่าว PPTV รายงานว่า ในวันนี้ทหารไทยได้ดำเนินการกั้นลวดหนามแนวชายแดน เพื่อปิดกั้นไม่ให้ฝั่งกัมพูชาสามารถเคลื่อนกำลังหรือบุคลากรใดๆ เข้ามาในพื้นที่ไทยได้อย่างเสรี ในรายงานระบุว่ามีการจัดส่งโดรนจำนวน 10 ชุด ผ่านบิ๊กกุ้ง พลโทบุญสิน พาดกลาง โดยได้รับจากนายทักษิณ ชินวัตร เพื่อเป็นการเสริมกำลังในการสอดส่องและป้องกันชายแดน ถือเป็นการดำเนินมาตรการเชิงรุกทางยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่สะท้อนเจตนารมณ์ในการปกป้องอธิปไตยชายแดนของไทย ในสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมหรือข้อมูลใหม่ ผมจะรายงานให้ท่านทราบทันที ขอบคุณที่รับชม หากท่านไม่อยากพลาดสรุปข่าวร้อนประจำวัน อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ